อนรอยบอลไทยไปดูความเป็นมาของปิยพงษ์ผิวอ่อน
ครับผม
เป็นอย่างไรครับ
ผมเองก็มีวัยเด็กที่ไม่แตกต่างไปจากคนทั่วไปนะครับเพราะว่าเป็นวัยที่ซุกซนแล้วก็อยากจะหา อะไรสักอย่างหนึ่งมาออกกำลังกายและเล่นกีฬาซึ่งตัวผมเองในวัยเด็กก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างโชคดีเพราะคุณพ่อนั้นรับราชการเป็นทหารบกแล้วก็อยู่ในค่ายทหารรัฐปรานบุรีทำให้มีสนามที่จะวิ่งเล่นแล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันในการที่เล่นกีฬาเยอะนะครับแล้วคุณพ่อผมก็เป็นนอกเหนือจากเป็นทหารบกแล้วเนี่ยก็ยังสอนเรื่องของการวิ่งด้วยนะครับผมก็เลยติดมานะครับแล้วก็พอไปเห็นคุณพ่อฝึกทหารหรือไปฝึกวิ่งเราก็ไปร่วมเล่นฟุตบอลซึ่งมีลูกพลาสติกอยู่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็มาเตะกัน10คน20คน30คนนะก็เป็นการสนุกสนานก็ถือว่าเป็นการจุด กำเนิดในการที่จะให้ผมได้มีความที่อยากจะเล่นกีฬานั่นเองนะครับส่วนเรื่องของชื่อเผด็จขันเครือนั้นก็เป็นชื่อเดิมชื่อแรกมาเลยนะครับตั้งแต่พอคลอดมานี่ผมนี่ต้องบอกเลยว่าตอนที่คลอดมาอยู่ในค่ายทหารในการเดินทางที่ไปแจ้งที่อำเภอมันค่อนข้างไกลคุณพ่อเลยไปแจ้งเกิดช้าไปหน่อยก็ถือว่าเป็นการโชคดีนะครับทุกวันนี้รับราชการได้ต่อคือชื่อครั้งแรกก็ชื่อเผด็จนามสกุลจริงๆแล้วเนี่ยนามสกุลของคุณพ่อผมในนามสกุลขันเครือนะครับต่อมาภายหลังเนี่ยชื่อเผด็จเนี่ยผอพึ่งกับคุณพ่อผมเนี่ยอยากจะมันคล้ายๆกับพ่อผมชื่อร้อยเอกพลนะครับมันคล้ายๆกันก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อปิยพงศ์ ซึ่งแปลว่าที่รักแล้วก็ใช้นามสกุลของย่าแทนชื่อเป็นนามสกุลผิวอ่อนนั่นเองนะถ้าชื่อเดิมๆก็คือเผด็จขันเครืออันนี้ชื่อดั้งเดิมนะครับ ตอนเด็กนะครับนอกเหนือจากเล่นฟุตบอลแล้วเนี่ยฮะก็ยังมีกีฬาอย่างอื่นที่เล่นด้วยนะครับซึ่งเป็นกีฬาที่คล้ายๆกันลูกกลมๆเหมือนกันก็คือนั่นคือเซปักตะกร้อนะครับเซปักตะกร้อที่เล่นก็ด้วยเหตุผลเพราะว่าจังหวะที่ตัวเองนั้นต้องการที่จะเล่นฟุตบอลนะในกีฬาเนี่ยเวลาไปสมัครแล้วเนี่ยสมัยก่อนตัวผมมันตัวเล็กเขาเรียกว่าจิ๋วนะฮะรุ่นก่อนๆจะรู้จักผมดีผมไม่ได้ตัวใหญ่มากมายนะฟุตบอลนี่ถือว่าเราเป็นพื้นฐานที่เล่นมาแต่แรกอยู่แล้วนะครับแต่ที่มาเล่นฟุตบอลจริงจังก็คือในจังหวะที่มาเข้าโรงเรียนสารสิทธิ์วิทยาลัยนะฮะอันนั้นเนี่ยก็มาเล่นตะกร้อก่อนนะฮะก็คือเป็นนักเรียนประจำนะเผอิญคุณพ่อเนี่ยเสียไปรบในสงครามกลับมาก็เสียพอเสียปั๊บคุณแม่ก็เลยให้ผมไปเป็นนักเรียนประจำที่โรงเรียนสารสิทธิ์โรงเรียนประจำนี่ก็สอนศาสตร์ในเรื่องของออกกำลังกายเล่นกีฬาเรียนภาษาอังกฤษเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะหลักสูตรที่ต้องบังคับนะฮะที่โรงเรียนก็มีการให้เลือก กีฬาที่จะเล่นผมก็เลยเลือกกีฬาฟุตบอลหลังจากสารสิทธิ์แล้วมาเรียนที่นครปฐมนะฮะก็มาทีนี้อยู่นครปฐมโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาเล่น2แบบเลยนะครับเล่นทั้งตะกร้อเป็นนักตะกร้อ กีฬาของโรงเรียนแข่งกีฬาประจำจังหวัดนะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งไม่ค่อยได้แชมป์แต่เข้าชิงตลอดนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนนักตะกร้อเก่งๆเยอะนะฮะแต่ก็ถือว่าเข้ารอบรองรอบชิงส่วนฟุตบอลนี่ถือว่าโชคดีนะฟุตบอลศรีวิชัยนั้นจะเข้าชิงนะฮะแล้วก็ได้เป็นรองแชมป์แพ้ก็แพ้พระปฐมวิทยาลัยฮะแต่เราถือว่าก็ยังเป็นดาวเด่นคนหนึ่งที่คนให้ความสนใจแล้วก็ติดตาม พอหลังจากเราจบจากโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาซึ่งได้มีโอกาสพัฒนาศาสตร์ลูกหนังอยู่ 3-4 ปีนะครับก็มาสมัครเป็นนักเรียนโรงเรียนจ่าอากาศซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้นผู้ชายไทยเนี่ยหรือว่าเด็กๆไทยเนี่ยถ้าอยากจะเป็นนึกถึงฟุตบอลเนี่ยต้องนึกถึงกองทัพอากาศเพราะว่าเป็นสโมสรที่มีความยิ่งใหญ่รุ่งเรืองมากมายเหลือเกินนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีสโมสรการท่าเรือก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะฮะแล้วก็มีสโมสรราชวิถีนะฮะสโมสรธนาคารกรุงเทพสโมสรราชประชาแต่เด็กบ้านนอกอย่างผมเนี่ยหรือว่าหลายๆคนที่เลือกกองทัพอากาศด้วยเหตุผลเพราะว่าเวลาถ้าสามารถรับราชการได้แล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะเราไม่เป็นคนไม่มีสตางค์ฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะมุ่งมาคัดที่กองทัพอากาศแต่หารู้ไหมว่าการมาคัดเป็นนักบอลกองทัพอากาศค่อนข้างยากนะครับเพราะทุกคนก็มีจุดหมายเดียวกับผมก็คือคุณพ่อคุณแม่ฐานะยากจนต้องการเข้ารับราชการเพื่อแบ่งเบาภาระดังนั้นคนก็สมัครมาแห่เป็นแสนคนนะครับแล้วก็แต่นักฟุตบอลเนี่ยเป็นหมื่นคนนะฮะกว่าจะคัดมาได้ในปี 2522 นั้นเหลือประมาณ 26 คนก็ถือว่าเลือดตาแทบกระเด็นนะฮะถือว่าเป็นความโชคดีด้วยฮะที่ได้มีโอกาสและคัดมาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศนะครับ ผมโชคดีนะฮะคุณแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นะมีบันได3ขั้นนะคือชก2ครั้งครั้งที่3โป้งเป็นแชมป์โลกเลยนะครับแต่ผมนั่นบันได2ขั้นคือหลังจากโรงเรียนจ่าอากาศซึ่งเป็นนักฟุตบอลเยาวชนนะฮะรุ่นเดียวกับผมก็มีจิตรพงศ์มีสูงเนินนะฮะอดีตนักบอลทีมชาติไทยนะครับคุณนราศักดิ์บุญเกลี้ยงนะครับคุณ สมวุฒิขันทัศน์เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็มีมากมายหลายคนที่เป็นติดนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับผมเป็นเยาวชนพอเป็นเยาวชนขึ้นมาปั๊บเนี่ยผมโชคดีนะครับที่มีโค้ชนะฮะที่ให้เขาเรียกว่าให้ความเอ็นดูผมของกองทัพอากาศก็คือนาวากาศเอกพิเศษสุภกิจมีลาภกิจนะครับแล้วก็ยังมี นาวากาศโทสุชินกสิวัฒน์นะฮะซึ่งเป็นอดีตนักบอลทีมชาติไทยที่มีตาถึงนะฮะแล้วก็มีนาวากาศเอกอาลีหลายๆคนนะฮะในกองทัพอากาศก็มองเห็นว่าเด็กคนนี้มันมีแววก็เลยให้ผมขึ้นมาเล่น ถ้วยพระราชทานควีนส์คัพนะฮะถือว่าเป็นการพาชั้นบันได2ขั้นเล่นเยาวชนแล้วเล่นทีมชุดใหญ่เลยนะครับถือว่าเป็นความโชคดีเหลือเกินที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสำคัญและให้ความกรุณาผมขึ้นไปเล่นในชุดใหญ่ครับ หลังจากที่เล่นถ้วยพระราชทานควีนส์คัพถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่ขึ้นมาเล่นทีมชาติชุดทีมทอชุดใหญ่นะครับแล้วก็ข้ามนะครับพอควีนส์คัพเสร็จเนี่ยในปลายประมาณเดือนตุลาพอหลังจากนั้นจะมีการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานประเภทกซึ่งถือว่าสำคัญที่สุดสำหรับวงการฟุตบอลไทยนะครับเป็นถ้วยใหญ่ที่สุดนะครับผมก็ได้มีโอกาสติดทีมกองทัพอากาศนะฮะถือว่าเป็นความโชคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งความโชคดีนั้นนะฮะคือพอติดกองทัพอากาศในปีนั้นแล้วเนี่ยก็พาทีมกองทัพอากาศเข้าชิงชนะเลิศกับทีมราชประชาแพ้ราชประชาไป2-1นะครับซึ่งผมเป็นคนยิงประตูแต่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าตัวผมเองในปีนั้นนะฮะเป็นเด็กหัวเกรียนเป็นเยาวชนขึ้นมาเป็นดาวซันโวของฟุตบอล ชิงถ้วยพระราชทานประเภทกซึ่งไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนก็ถือว่าเป็นการสร้างมิติใหม่ให้กับวงการฟุตบอลไทยแล้วก็เป็นการที่เขาเรียกว่าช็อกในวงการฟุตบอลไทยก็ได้ว่าเด็กจากบ้านนอกคนคนหนึ่งอายุแค่17ปีนะฮะมาเป็นดาวซัลโวถ้วยพระราชทานประเภทกซึ่งแซงหน้ารุ่นพี่ๆหลากมากมายหลายคนเหลือเกินนะฮะพิชัยคงศรีดาวยศดาราเจษฎาพรณพัทลุงวีรยุทธสวัสดีเชิดศักดิ์ชัยบุตรนะครับ สุนทราก้านรงค์คือนักบอลเหล่านี้เป็นอดีตนักบอลเป็นนักบอลทีมชาติไทยซึ่งเก่งกล้าสามารถทั้งสิ้นนะแต่ผมเป็นเด็กบ้านนอกเข้ามาเป็นดาวซัลโวทุกคนก็ค่อนข้างให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ พอหลังจากนั้นแล้วถือว่าเป็นความโชคดีขั้นต่อไปก็คือว่าหลังจากที่เป็นดาวซัลโวแล้วก็มีโค้ชคนหนึ่งซึ่งถือว่า ทุกวันนี้ผมก็ยังเรียกว่าเป็นพ่อคนที่สองอยู่ถึงแม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามก็คืออาจารย์ประวิตรชัยสารนะฮะชัยสามซึ่งเป็นปรมาจารย์ศาสตร์วงการฟุตบอลไทยที่หาตัวจับยากเหลือเกินนะฮะอาจารย์ประวิตรชัยสามนี่ถือว่าเหมือนกับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือ พอผมมาทุกวันนี้ถึงรู้ว่าทำไมอาจารย์ถึงมอบให้ผมในทุกๆอย่างก็คือในไม่ว่าจะเป็นความรักความเอ็นดูความทุ่มเทความเอาใจใส่และเรื่องของการสอนทั้งในและนอกสนามไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับนักฟุตบอลหลากหลายคนได้รับการสอนมาจากอาจารย์วิทย์แล้วเป็นนักบอลที่อาจารย์วิทย์ให้การดูแลทั้งสิ้นไม่ว่าคุณเฉลิมบุตรสง่าพลคุณวรวรรณชิตาวนิชคุณชลอหงส์ขจรในอดีตที่ผ่านมานะครับแม้กระทั่งรุ่นน้าๆอย่างน้าอำนาจเฉลิมชาวลิตเนี่ยฮะก็ได้รับการเอ็นดูจากอาจารย์วิทย์ชัยสามทั้งสิ้นแต่ผมอาจจะมีข้อปลีกย่อยก็คืออาจจะได้รับความเอ็นดูเป็นพิเศษซึ่งอาจารย์ก็มีความกรุณาที่จะให้ความเอาใจใส่ผมเพื่อที่จะให้ผมนั้นขัดเกลา ไปเป็นนักบอลที่ดีซึ่งก็ผมก็ทำตามที่อาจารย์ต้องการทุกอย่างเลยนะครับถือว่าเป็นพ่ออีกคนหนึ่งที่ผมจะขาดไม่ได้เลยในระยะเวลาอดีตที่ผ่านมาถ้าขาดแล้วนี่มันเหมือนกับขาดความมั่นใจในบางเรื่องที่ผมมีดีทุกวันนี้ก็เพราะอาจารย์วิชัยสามเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมเหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากที่เราได้เล่นทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่องปี 24 25 26 ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอีกที่มีสโมสรจากเกาหลีใต้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่มองนะฮะนักบอลในอาเซียนนะฮะไทยมาเลยสิงคโปร์อินโดเขมรลาวอะไรเขาไม่มองนะครับเพราะว่าถืออ่อนกับบ้านเขานะครับบ้านเขานี่จะมองนักบอลในยุโรปหรือพวกอเมริกาใต้ซึ่งผมถือว่าโชคดีที่ ทีมลัคกี้โกลสตาร์ ให้ความสำคัญแล้วก็มองว่าเด็กอย่างผมไอ้หัวเกรียนหรือว่าเด็กวัยรุ่นคนนี้มีอนาคตที่ดีก็ให้ผมไปทดสอบฝีเท้าแต่ก่อนไปนั้นก็ได้รับการฝึกซ้อมจากอาจารย์ประวิชัยสามนะฮะและอีกคนที่ลืมไม่ได้จากอาจารย์ปาร์คยองแบซึ่งอาจารย์ปาร์คยองแบนี่ขออนุญาตเรียนว่าเป็นคนเกาหลีที่มีหัวใจเป็นไทยเพราะว่าทหารไทยในสมัยสงคราม ที่ไปรบนะฮะที่ไปช่วยในส่วนของเกาหลีรบนั้นก็ดูแลอาจารย์เด็กเกาหลีมีปัญหามากมายก็คนไทยมีน้ำใจโอบอ้อมอารีก็อาจารย์ปาร์คเนี่ยมาเลี้ยงไว้แล้วเขาก็นึกถึง คนไทยมาโดยตลอดเรื่องเขาก็เป็นคนช่วยผลักดันผมให้ไปเล่นในนามสโมสรลัคกี้โกลสตาร์กับอาจารย์วิชัยสามซึ่งตอนไป test ตอนแรกๆก็ถือว่าลำบากหนักมากเพราะบอลอาชีพไม่เคยเจอฮะคิดถึงบ้าน อาหารก็ไม่เหมือนบ้านเราหนาวก็หนาวซ้อมก็หนักอยู่คนเดียวมัน homesick สารพัดนะแต่ถือว่าเอาตัวรอดไปได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับไปอยู่เกาหลีประมาณ2 ปีครึ่งนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะครับพอไปเล่นอาชีพถือว่ามากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไปเกาหลีก็ไม่ได้รับการยอมรับแต่พอไปอยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเราได้ซึมซับวัฒนธรรมและโชว์ศักยภาพให้เขาเห็นนะครับเขาก็ยอมรับมาเรื่อยๆแต่พอยอมรับอย่างเดียวไม่ได้เราต้องแสดงศักยภาพให้เราเห็นว่าเราคนไทยไม่เป็นสองรองใครนะเราก็สามารถที่จะพอลงสนามแล้วก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือพาทีมลัคกี้โกลสตาร์จากอันดับ7ของบวยสมัยก่อนมี8ทีมนะครับเล่นกันเจอกัน3ครั้งมาเป็นแชมป์ได้นะฮะซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของทีมลัคกี้โกลสตาร์ซึ่งทุกวันนี้ก็คือ FC Seoul นะซึ่งเป็นแชมป์มาตลอดเนี่ยฮะจากวันนั้นผมจุดประกายมาแล้วก็ผมก็เป็นทั้งดาวซัลโวมีการผ่านประตูให้เพื่อนยิงประตูได้มากที่สุด assist นะฮะแล้วก็ยิงประตูสวย The Best Player แล้วก็11ผู้เล่นยอดเยี่ยมคือทุกรางวัลที่เกาหลีมีนะผมกวาดเรียบทุกรางวัลก็ถือว่า สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลเกาหลีถือว่าเป็นครั้งแรกที่นักบอลต่างชาติไปกวาดรางวัลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้คนเกาหลีรู้ว่าคนไทยก็มีฝีไม้ลายมือไม่แพ้พวกเขา